ครับอ่าอันนี้เป็นการแสดงอ่าการตรวจอักขราพิสุทธิ์นะครับของเว็บมหาลัยจุฬานะครับ เราก็ใส่ อ่าอีเมล ของมหาลัยของเรานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ ที่จะทำการตรวจนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นเลข number thesis นี้นะครับ ของพิทยานะครับ ก็จะทำการยืนยันนะครับ ครับ แค่นี้ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการรอในการตรวจสอบนะครับ จะมีอีเมลแจ้งมาที่อีเมลของมหาลัยของเรานะครับ ว่า ไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นอยู่ในขั้นตอนในการ อ่าตรวจสอบนะครับ ถ้า อ่าทางเว็บตรวจสอบเสร็จแล้วจะมีอีเมลมาอีกหนึ่งฉบับ แล้วก็ดู ผลการตรวจ ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น แสดงการตรวจที่ผมตรวจก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะแสดงหน้า result คือ report นะครับว่า อ่าที่ เปอร์เซ็นต์ที่เหมือนกับงานวิจัยอื่นๆนะฮะครับผมอย่างของผมก็ จะเหมือนตรวจตรวจแล้วเหมือนเป็น ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็เราสามารถ print report ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ save เป็น พี ดี เอฟ ส่งให้อาจารย์ต่อไปครับขอบคุณครับ